สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวอ้น ศรีพรรณสั่งกระเป๋าออนไลน์รอสามอาทิตย์ได้ของไม่ตรงปก แคปชั่นสั้นๆเราโง่เอง เจอแบบนี้เข้าไปทำเอาพิธีกรสาวสวยอารมณ์ดีอ้น ศรีพรรณ ชื่นชมบูรณ์ถึงกับต้องรีบคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิป รีวิวลงบนอินสตาแกรมพร้อมกับแนบแคปชั่นเราโง่เองทุกคนเราโง่เองทุกคนเข้าข้างเราเดี๋ยวนี้ทุกคนสงสารเราสิทุกคนเรานอนไม่หลับฮ่าฮ่าฮ่ากันเลยทีเดียว เมื่อล่าสุดออเดอร์กระเป๋าถักเจ้าตัวที่ได้จากการสั่งผ่านระบบชำระออนไลน์นานกว่าสามสัปดาห์ส่งตรงมาถึงหน้าบ้านพอเปิดกล่องพัสดุเช็คดูปรากฏว่าของที่ได้รับนั้นกลับกลายเป็นเพียงเชือกไหมพรมจำนวนมากที่ยังไม่ได้ผ่านการถักเลยใดทั้งสิ้นในขณะนี้อ้น ศรีพรรณกำลังอึ้งหนักมากเพราะนอกจากของที่ไม่ตรงกับสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ในที่สุด เจ้าตัวก็ยังอ่านรายละเอียดหลังห่อไหมพรมให้ด้วยว่ามันคือกระเป๋า ดี ไอ วาย ซึ่งตัวเธอเองก็ทำไม่เป็นเช่นเดียว หลังจากนี้คลิปนี้ถูก แชร์ออกไปไม่นานก็มีแฟนคลับทั้งเพื่อนพ้องและคนบันเทิงจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นทั้งฮาทั้งเห็นใจอ้น ศรีพรรณกันอย่างล้นหลาม ซึ่งเจ้าตัวจะออกมาคอมเมนต์ตอบกลับด้วยคำขำด้วยเช่นกันว่า วันนี้ไม่ใช่วันของสีฮ่าฮ่าฮ่านะครับก็ การซื้อของออนไลน์นะครับตอนนี้ก็ระวังระวังไว้นิดนะครับบ่าวป้อมก็เคยโดนเหมือนกันนะครับของไม่ตรงปก หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ